สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่กบนะมาอยู่ที่แปลงของคุณโรจน์นะฮะแปลงที่ลงคลิปเป็นประจำเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้นะมีเพื่อนๆเราหลายคนเลยถามว่าอาหารพืชนะจุลธาตุเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ใช้ยังไงเดี๋ยววันนี้พี่กบจะให้ท่านมาดูนะฮะทำความรู้จักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้คืออาหารพืชครับนะฮะอ่าหนึ่งชุดเนี่ยนะครับนี่คือหนึ่งชุดครับหนึ่งชุดมีห้าขวดครับแล้วก็จะมีแบบซองนะครับอ่าเป็นผงสีสีแดงแล้วก็ ผงสีดำนะฮะอ่าในซองนี้ครับมีอย่างละห้าซองเล็กนะครับอย่างละห้าซองเหมือนกันอันนี้มีห้าซองอันนี้ก็มีห้าซองนะครับแล้วก็มีอย่างละแบบขวดนี้มีห้าขวดขวดนี้นะฮะประมาณสองร้อยซีซีนะฮะจริงๆแล้วมากกว่าสองร้อยซีซีนะเพื่อนๆครับมากกว่าสองร้อยซีซีในชุดนี้ฮะจะมีนะฮะคำอธิบายอยู่ในนี้ครับเพื่อนๆครับมีคำคำอธิบายไปอยู่ในนี้นะครับ อ่าส่วนอันนี้ก็คือจุลธาตุครับเพื่อนๆครับอันนี้จะไม่มีผงแบบนี้นะครับไม่มีนะครับจะมีเฉพาะขวดตัวอ่าแบบนี้นะครับน้ำแบบนี้เพื่อนๆครับนี่คือจุลธาตุนะครับโอ้มีความเข้มข้นมากเลยนะฮะแล้วก็มีคำอธิบายอยู่ในนี้นะครับหนึ่งชุดก็มีห้าขวดเหมือนกันนะครับถ้าเราใช้ร่วมกันได้ไหมได้ครับอ่าใช้ร่วมกันได้ก็คืออย่างละขวดนะเพื่อนๆครับอย่างละขวดแบบนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็อย่างละซองนะครับอย่างละซองเดี๋ยวผมขอ แกะให้ดูเลยนะครับเพื่อนๆครับ อ่าเนี่ยอย่างละซองนะครับสีดำนะครับผงสีดำกับผงสีแดงเนี่ยนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะเอออย่างละซองแบบนี้เพื่อนๆครับเนี่ยแบบนี้ครับเราผสมน้ำได้สองร้อยลิตรนะครับเนี่ยผสมด้วยกันได้เลยเพื่อนๆครับผสมด้วยกันได้เลยครับเทไปในถังสองร้อยลิตรนะครับเพื่อนๆครับแล้วนะฮะจะผสมยังไงนะฮะไม่ยากครับก็คือเราใส่น้ำลงในถังสองร้อยลิตรแล้วน้ำเปล่าครับแล้วก็เทสองตัวนี้ร่วมกันคนไม่ได้เลยส่วนตัวนี้ฮะถ้าว่ามันจะมีความ เอ่อเขาเรียกแข็งตัวบ้างเนี่ยให้ละลายจากข้างนอกแล้วเทเข้าไปรวมทีหลังได้เพื่อนๆครับเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะผสมง่ายๆจะผสมยังไงก็ได้ให้มันละลายให้เข้าด้วยกันแค่นั้นเองนะครับ อ่าทีนี้แล้วถามว่า <coughs> เอ่อถ้าเราจะใช้ถัง หนึ่งพัน ลิตรเป็นไง หนึ่งพัน ลิตรก็คือทั้งห้าขวดเลยครับ อันนี้ก็ห้าขวดเลยครับนะแล้วก็นี้ทั้งซองนี้ทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆครับเนี่ยซองนี้ทั้งหมดเลยได้ หนึ่งพัน ลิตรถัง หนึ่งพัน ลิตรก็สามารถพ่นนะได้ทุกๆเจ็ดถึงสิบวันเพื่อนๆครับ พ่นทุกๆเจ็ดถึงสิบวันอ่ะเดี๋ยวพี่กบพามาดูนะว่าเอ่อคุณโรจน์เนี่ยใช้อาหารพืชนะพ่นในแปลงทุเรียนนะแปลงนี้ ต่อเนื่องมาตลอดเลยตั้งแต่ บำรุงต้นนะทำต้นทำใบแล้วก็สะสมอาหารแล้วก็มีดอกมีผลอย่างตอนนี้เนาะเนี่ยครับก็คือ วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบพฤศจิกานะครับยี่สิบธันวาเนี่ยหนึ่งหนึ่งเดือนสามสิบวันยี่สิบมกราก็คือหกสิบวันนะฮะ อ่าแล้วก็ยี่สิบกุมภานี่ก็คือเท่าไหร่ครับเก้าสิบวันเนี่ยตอนนี้มาถึงวันที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสามนะฮะก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบสามวันนะฮะเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่า นะทุเรียนในแปลงของ คุณโรจน์เนี่ยนะฮะสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะเพื่อนๆครับ นี่ครับ วันนี้ผมไม่ได้มาหลายวันเลยฮะก็จะมาดูให้ท่านดูว่าไซส์นี่คือชุดที่ ประมาณเก้าสิบสามวันนับจากวันออกดอกนะเพื่อนๆลูกที่ออกก่อนเพื่อนนะรุ่นหนึ่งเนี่ยในรุ่นที่หนึ่งเนี่ยนะอยู่ไซส์นี้ครับ ไซส์เท่าโอ้โหใหญ่นะเท่ากำปั้นแล้วเพื่อนๆดูฮะดูซูมดูได้นะค่อยๆซูมดูนะอันนี้คือรุ่นหนึ่งนะฮะรุ่นหนึ่งของเขามีอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของแปลงนี้ครับเพื่อนๆมีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ อ่าโอ้ยโตมากเลย นี่ครับ นะครับซูมดูได้นะสวยมากๆเลย เดี๋ยวไปดูต้นที่สองนะต้นต่อไปนะครับ อ่าต้นนี้บ้างนะผมขอมาทางนี้บ้างนะ โอ้นี่เหมือนกันเลยครับเพื่อนๆครับจากมุมนี้นะ ลูกเนี่ยเท่ากำปั้นแล้วครับ น่าจะเท่าไข่ห่านแล้วมากกว่าไข่ห่านนะ อ่าประมาณไข่ไก่กับไข่ห่าน <laughs> นะดูครับเพื่อนๆครับดูนะครับ ปีนี้ทุเรียนเจอปัญหาอากาศนะฝนผิดฤดูนะครับมากเลยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะกระทบมากนะฮะกับการติดลูกนะครับแต่ก็ของคุณโรจน์เนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับแต่ก็ก็ยังเอาอยู่นะเพื่อนๆครับดูครับ นี่ฮะ เนี่ยค่อยๆซูมดูได้นะครับเพื่อนๆอ่าดูไปเรื่อยๆนะครับพี่กบให้ดูนะนี่นี่คือตั้งแต่ออกดอก นับมาจนถึงตอนนี้ประมาณเก้าสิบสามวัน เก้าสิบสามวันนะฮะประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกนะเดี๋ยวพาให้ท่านดูหลายๆต้นเลยครับ เอ่อล่าสุดก่อน เอ่อ ที่เราทำคลิปอะฮะก็อยู่ประมาณหางแย้หางแย้ไหมฮะแต่ตอนนี้มันขึ้นลูกไวมากเพื่อนๆนี่คือโดยส่วนใหญ่เพื่อนๆครับ อันนี้คือหลังจากที่ลงคลิปล่าสุดเป็นหางแย้ไหมแต่ตอนนี้ลูกเนี่ยประมาณนี้แล้วครับเท่าไข่นกกระทาแล้วครับ เนี่ยฮะไข่นกกระทานะฮะ แต่ก็พอต้นอยู่นะต้นนะพอต้นอยู่นะครับมาดูต้นเหล่านี้นะครับ นี่ฮะเพื่อนๆครับ วันนี้ถ่ายตอนช่วงเย็นแล้วนะครับ ใกล้จะค่ำแล้วแสงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าเราดูนะฮะเนี่ย ตามนี้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่เนาะนะ อ่า อ่ะมาดูทางนี้บ้างนะเพื่อน โอ้นะครับก็โอเคเนาะนี่ฮะนี่นี่ไซส์โดยส่วนใหญ่นะฮะอยู่ในไซส์นี้ครับนะเก้าสิบสามวันส่วนใหญ่เนี่ยนะไซส์นี้นะครับคืออยู่ในช่วงของเท่ากับไข่ใหญ่กว่าไข่นกกระทาแล้วนะใหญ่กว่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ นี่คือโดยภาพรวมนะฮะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแปลงนี้นะฮะทุเรียนจะอยู่ไซส์นี้นะครับ แต่ก็ยังมีนะครับอ่ายังมองเห็นนะฮะ ลูกที่เท่าไข่ไก่เนี่ยหลายต้นอยู่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูฮะเห็น ต้นไหนนะ โอ้ต้นนี้เออเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาต้นนี้ต่อนะครับ อ่ามาต้นนี้ต่อนะ สองต้นนี้นะครับมันแตกต่างกันยังไงนะฮะ คือต้นนี้ไข่เท่านกกระทาแต่ส่วนฝั่งนี้นะไข่เท่าไข่ห่านมันเป็นยังไงอะทั้งที่ต้นติดกันนะเพื่อนๆครับผมก็ยังงงนะฮะว่าเนี่ยฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงมีความแตกต่างกัน นะต้นนี้นะไข่ใหญ่มากเออเท่าไข่นกไข่ห่านแล้วเท่ากำปั้นแล้วเพื่อนๆนี่ครับ นี่ฮะ เท่ากำปั้นแล้ว เนี่ย นี่ครับ สุดยอดเลยนะโต มากๆเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าดกมากไหมไม่มากครับแต่ก็พอต้นครับ แทบจะไม่ต้องแต่งลูกเลยนะจริงๆแล้วครับ อืมพอต้น ส่วนต้นนี้คือโดยส่วนใหญ่นะไซส์เท่านกกระทาเนี่ยไข่นกกระทานะต้นนี้ก็ ก็อยู่ที่นะก็โอเคอยู่นะครับยังยังนะ อยู่เยอะอยู่นะครับแต่ว่า ก็ น่าจะนะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรมากนะครับเเดี๋ยวติดตามต่อไปนะเพื่อนๆครับ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆได้มาดูบรรยากาศนะครับ สวนทุเรียนแปลงเหียโรดนะล่าสุดมีเพื่อนๆนะสอบถามมาว่าไม่ได้ทำคลิปช่วงนี้เป็นอะไรเหรอนะครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรครับเพียงแต่ว่าพี่กบมีภารกิจค่อนข้างหลากหลายจึงไม่ได้นะครับมาทำคลิปนะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปนะครับ ก็วันนี้นะฮะคุณโรจน์ได้มีเรื่องของนะการที่จะเพิ่มเติมตัวไหนอย่างไรนะฮะเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่จะเอามาเสริมนะครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่ติดตามคลิปต่อเนื่องตลอดมาครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ